ครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับนะครับ เข้าสู่ The Sims 1 ซีรีส์ตุยนพรนะฮะ part นี้เป็น part ที่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ8แล้ว เราจะ ปั๊ม skill ให้มันเต็มก่อนแล้วเราค่อย ไปทำอาชีพต่อใช่ไหมโอเคปะ ล่าสุดเราเดี๋ยวรีเสียงหน่อย โอเค ล่าสุดเรา ปั๊มร่างกายอยู่ แล้วเราก็ได้ตังค์ฟรีมาอีก1,000จากโทรศัพท์นิรนามอยู่ดีก็มาแจกตังค์เราเฉยเลย พอแล้วไปนอนไปนอน นอนเสร็จแล้วก็ เล่นเล่นแล้วกัน แต่สังคมต่ำมากเลย เดี๋ยวโทรชวนเด็กกัน ดูซิว่า คนไหน เฮเทอร์แล้วกัน เพราะว่า มันต่ำน่ะ เมื่อกี้ก็จำไม่ได้ <laughs> ลืมดูเฮเทอร์อะไร เฮเทอร์ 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 เนี่ย เฮเทอร์ เฮอร์เบิร์ต มาบ้านพี่น้อง เอ้ย มาเหอะ บ้านพี่มีของน่าดูเยอะ อีกทีนึง ไม่ได้ก็ต้องยอมละ มาสักที ไม่เอา ไม่ต้องพาพ่อมาเลย พาพ่อมาคุยกันลำบาก มาแล้ว เฮเทอร์ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าหนู พูดคุย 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 ให้กำลังใจ แล้วก็พูดคุย ให้มันอยู่แถวๆ 90 อัพอะ กำลังดี เพราะว่า ถ้าต่ำเกินไปเดี๋ยว มันจะ งอนเราง่าย พอละ พอละ ไปเถอะ เดี๋ยวเอาสังคมให้เต็มหน่อยเดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆละใช่ไหม โอเค ได้เวลาบอกลาแล้วน้อง บาย ไปนอน ตื่นมาก็กินข้าวแล้วก็ เล่น อ้าว ไม่อีกแล้ว ชิบหาย ไปเล่นเลย ไปเล่น หนีจากโลกความจริง เอ้ย <laughs> เตาใหญ่ใช่ว่าดี แม่งไหม้ทีลามไปลามมา ดีนะไม่ลาม ดีไม่ลาม ดีนะไม่ลามไปทั้งบ้าน เดี๋ยวผมว่าเวลา เล่น Metal Gear ก็ ว่าจะใช้คีย์บอร์ดกับจอ คีย์บอร์ดกับเมาส์เล่น เพราะว่า อะไรอะ ไอ้ จอย จอยมันเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มันดูเหมือนต้องยิงแล้วมือผมไม่นิ่งพอ เพราะว่า เป็นคนไม่ค่อยใช้จอยเล่นเกมยิงๆไง ไม่รู้เขาเล่นกันได้ไงเนาะ พวก Destiny อ่ะ ที่ต้องใช้ จอยเล่นอ่ะ เก่งกันเหลือเกิน พวก Call of Duty อะไรที่มันเป็นคอนโซลอ่ะ ที่ต้องแบบเอา อนาล็อกขวาเล็งแล้วก็ ทริกเกอร์ยิงอ่ะ รู้สึกลำบาก โอเค พอแล้วไปรับบินไปแดงแล้วมั้งเนี่ยป่านเนี้ย โอ้ยังขาวอยู่ โอเค ดูก่อนสิ ตะกะร่างกาย เอาร่างกายให้เต็มก่อน โจรก็ไม่มาแล้วมันงงอะไร โทรศัพท์มาเผื่อได้ตังค์ เอ้า รับไม่ทันอีก เป็นคนโคตรฟิตอะ ออกกำลังกายตอนเช้าเลย พอละ ไปนอนปะ ตื่นมาค่อยกินข้าว เสียดายเนาะ เราไม่ได้เป็นเพื่อนกับผู้ใหญ่เลย ตื่นตื่นตื่นเช้าละ เล่นซะหน่อย อะไรเนี่ย ไล่ได้ไหม ไล่ก็ไม่ได้ แม่ต้องมาลื้อ นั่นไง ลื้อถังขยะกูอีก ไอ้หมีเวน หมีจังไร <laughs> หมีจังไร กุนเทอร์โกด ไม่มีผู้ใหญ่เลยเนาะ ก็ต้องพึ่งนายมอร์ติเมอร์เหมือนเดิม มาเหอะ ไม่เอา เพราะรู้ว่าต่อให้มึงมา มึงก็ชวนได้แค่ เบลล่า เบลล่าโกด จับมือ จริงๆเราอยู่หมู่บ้านเดียวกับ เบลล่านะครับ ของคุณบิว ที่คุณบิวเขาเล่นอยู่ แต่เราก็ไม่เคยเจอเลยเนาะ ไม่ค่อยสนใจกูเลย สนใจกูนิดนึง พูดคุย พูดคุย ให้สังคมเต็มก็พอเนาะ ให้กำลังใจ จักรจี้ได้ไหม มันจะโกรธเราไหม แล้วก็พูดคุย แล้วก็บอกลา ก่อนแล้วกัน <laughs> จูบเดี๋ยวจะเกินเลย บ๊ายบาย โอเค ไปอาบน้ำ ใช้ กินข้าว แล้วก็นอน ชีวิตดีนะ ใช้ซะ ไม่ทำให้ฟันผุ ไปออกกำลังกายปะ จะได้เต็มเต็ม นั่นแหละ แค่นั้นเอง ไปนอน บินมาอีกอะ มาโคตรไวเลย จริงๆนะผมว่า ผมเป็นคนแคสไม่ค่อยเก่ง ดูไม่ค่อยพูด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคนอื่นเขาทำยังไง เขาถึงพูดได้เรื่อยๆ พูดได้ไม่หยุด อยากทำบ้างเหมือนกันแหละ อันนี้ก็เล่นแบบเป็นธรรมชาตินะ เพราะเดี๋ยว คือส่วนใหญ่เกมที่เอามาเล่นให้ดูก็จะเป็นเกมที่เล่นครั้งแรกอะไรเงี้ย เพื่อให้มันดูแบบธรรมชาติไม่ดูเฟกอะ แบบ พอแกล้งตกใจ อ้า อะไรเงี้ย มันดูแบบ เวอร์อะ แบบ อ้ายตกใจ อะไรเงี้ย <laughs> มันดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ มันดูเหมือนเฟกอะ ดูเหมือน acting อะ จ่ายบิน เดี๋ยวเผื่อได้ตังค์ฟรี ได้ 350 กินข้าวซะ แล้วก็จ่ายบินซะ แล้วเมื่อไหร่จะได้เป็นนายพลเนี่ย เวรกรรมไปใช้ก่อนแล้วค่อยมานอน เดี๋ยวก็ขี้แตกหรอก ตื่นมาก็อาบน้ำซะจะได้สดชื่น แล้วก็เล่น อาจจะโทรเรียกเด็กก่อน เรียกเด็ก ไปเที่ยวบ้างดีกว่า เดี๋ยวไปเที่ยวบ้าง เผื่อจะได้มีเพื่อนใหม่ๆบ้าง ชิวๆเนาะ ไม่เห็นต้องซีเรียส เล่นเกม รำคาญเสียงคีย์บอร์ดไหม <laughs> เป็นคนนี้เล่นซิมมันชอบกด ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กป๊อกแปะป๊อกแปะป๊อกแปะ เหมือนมันจะทำให้มันเร็วขึ้นที่ไหนได้ก็ไม่ได้เร็วขึ้นเลย ไปเที่ยวดีกว่า ไปไหนดีอะ ไป ไปย่านเมืองเก่าแล้วกัน ไปเลย ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ปามีช้อปปิ้งไหม ร้านกาแฟ อันนี้ละกัน ดูสวยดี ตื้อดื้อตื้อดื้อใครอ่ะ เบลล่า เบลล่าโกด ไม่เอา เราไม่คุยกับเมียชาวบ้านเขา เราเป็นคนน่ารัก ไปซื้อของไหม มีอะไรอ่ะ เทียน นี่อะไร หน้ากาก หน้ากากพิโรธ ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง ดูลายมือได้ด้วยอ่ะ ดีอ่ะ มีฟื้นคืนชีพด้วย ดูลายมือก่อน สัตว์เลี้ยงแม้จะเป็นเพื่อนที่น่าอัศจรรย์ แต่คุณก็ควรออกไปข้างนอกมากกว่านี้ อ๋อ มีประโยชน์กูมากเลย ขอบใจนะ มันมีแต่คนหน้าเดิมๆอ่ะ คุยหน่อยก็ได้ แปลกหน้าดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับ เพิ่งทักเอง จะไปเฉยเลย เราตลกสิ ไม่รู้ยังเป็นคนตลกอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวมันไม่ชอบมุก เฮ้ย เข้ากันได้ ซะที่ไหนเล่า กอดมิตรภาพ พูดคุย พูดคุย กอด มัวแต่กินอ่ะ กอดมิตรภาพ พูดคุย พูดคุย สร้างความตลก เล่าเรื่องตลก เล่าเรื่องตลก กูเป็นคนตลก ดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลยเนาะ เล่าเรื่องตลก กูเป็นคนตลก กูเป็นคนตลก ไอ้ จูบแม่งเลยไหม <laughs> ไม่ดีเราไม่ควรจูบ อ้าว ไม่ตลกแล้ว ไม่ตลก พูดคุยเฉยๆก็ได้ จะดูเข้ากันไม่ค่อยได้เลยเนาะ พอละ กลับบ้านดีกว่า ดูอยู่ไปก็จะไม่มีประโยชน์อะไร เหมือนมาหาเพื่อนเฉยๆ คันไหนวะเนี่ย โอเค กลับบ้าน กลับบ้านแล้วแน่นอน ปวดขี้ไปขี้ก่อน มาทำไมโกด อ๋อ นั่นคือตัวเราเอง หน้ากาก หน้ากากออกมาทำไม อ๋อ ที่เราซื้อเมื่อกี้ใช่ไหม มันตกแต่งได้ไหม ตกแต่งก็ไม่ได้ เวรกรรมไปวางไว้ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ ห้อยกำแพงก็ไม่ได้อะ งง เอ้ย ห้อยได้ ห้อยไว้ตรงนี้ละกัน ก็เล่นซะ แป๊บเดียว skill เราจะเต็มแล้วเห็นไหม สุดยอด กินข้าวก่อน เช้าแล้ว กินข้าวใช้ แล้วก็ไป ออกกำลังกายเวลสุดท้ายให้เต็ม ตังเริ่มร่อยหรอละ อีกนิดนึง นั่นละเรียบร้อย ไม่ต้องออกเล่นแล้ว นอน เต็มแล้ว มีความสุขมาก ต่อไปก็ตะกะ สัก 2 4 6 อีก2 ถ้าจำไม่ผิดใช้8กินข้าวสิครับ ก็เล่นซะ อีก2เวลก็พอละ เล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวหางานทำ เผื่อมี ทหารแล้วก็จะได้ทำทหารเลย จะได้สักเวลไหมเนี่ย ได้เวลหนึ่ง ไปนอน ตื่นมาค่อยเข้าห้องน้ำแล้วก็หาอะไรกิน ดูดู ดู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  ดูดู ดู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  ชอบ Star Wars แต่แปลกเนาะไม่ได้แคส Star Wars ลงช่องเลยแม้แต่เกมเดียว ทั้งๆที่ตัวเองก็เล่นทั้ง Star Wars Online ทั้งอ้าวพัง ทั้ง Star Wars Online ทั้ง ทั้ง Star Wars แบบเก่าแบบใหม่เล่นหมด ทำความสะอาดซะ เดี๋ยวเลื่อนหัวแตก โอเค หางานทำ ไม่เอา ไม่เป็น ไม่เอา ไม่เป็นไร หางานทำ ไม่เอา จะเป็น ไอ้นี่เท่านั้น ทหาร นอนเร็วเนาะ บ้านก็ดูดีนะ เสียดายหลังคามันตลกไปนิดนึง มันดูเหลี่ยมปีไปนิดนึง เดี๋ยวตังเหลือว่าจะแต่งบ้านสักนิดนึงให้มันคุ้มๆ <laughs> ให้มันดูดีเหมือนน่าดู น่าอยู่เหมือนบ้านคนหน่อย ไม่เอา ดีมาก มาแล้ว มาแล้ว สวัสดีจ้า พูดคุย พูดคุย คุยเรื่องแมว ถ้าสนใจ พูดคุย พูดคุย คุยเกี่ยวกับแมวได้ไหม ไม่สนใจแมวนะ สุนัขล่ะ ไม่เอา ไม่อยากหาเรื่อง ดูมันไม่ค่อยชอบเราเลยอะ คุยยากเนาะ เราเปลี่ยนเรื่องได้ไหม เปลี่ยนเรื่องก็ไม่ได้ นานๆทีจะมาเจอ อะไรที่เหมือนกัน บอกลาเหอะ แดงแป๊ดเลย กอดก็ไม่ให้กอด ฮอน นอนไป กินข้าว ไม่ดีเลยเนาะ อ้าว ทำไมตื่นอ่ะ อ๋อ ไอ้แมวชั่ว ไปนอนก่อนเดี๋ยวสลบ ใช้ กินข้าวอีกรอบนึงไม่อิ่ม แล้วก็เล่น ดูซิมีทหารไหม ไม่มี หนังสือพิมพ์ล่ะ ไม่มีเช่นเดิม ไปเที่ยวดีกว่า ไปเที่ยวไหนดี คราวนี้ไป Magic Town ไปนครเวทมนต์บ้าง นั่งบอลลูนไปแล้วกัน ขี้เกียจโดดลงหลุม ไม่มีหลุมไม่ได้ซื้อ ไปเลยจ้า ไปทำอะไรดี ไปช้อปปิ้ง เดี๋ยวปลูกไวน์ดีกว่าเนอะ สัก4ต้น แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเพื่อน แพงเนาะ มานี่ยังเจออีเบลล่าอยู่เลย ไปคุยกับแม่มดดีกว่า เผื่อแม่มดจะถูกใจเรา สวัสดีจ้า ชื่ออะไรจ้า คุยได้ไหม ใช้ได้ ใช้ได้ เฮ้ย ใช้ได้เลย แลดูสนใจในเรื่องเดียวกับเรา เออ ไม่เลว เฮ้ย ไม่เลว ไม่เลว มันเริ่มไม่สนใจแล้ว เล่าเรื่องตลกได้ไหม มันต้องราศีอะไรอ่ะ ทำไมดูคบกันง่ายเหลือเกิน พฤษภา เกิดเดือนพฤษภา โอเค ช่างมันพอละกลับบ้าน เราได้เป้าหมายของเราแล้วก็คือมาหาเพื่อน ลงหลุมไม่ได้ต้องโทรกลับ กลับบ้านได้แล้ว มัวคุยอยู่ได้ เอาหน้าเดี๋ยวก็ได้คุยกันต่อ ใครจุบกันวะ <laughs> ค่อยอลังการเลยเพลง กลับบ้านได้แล้ว ไปแล้วกลับบ้าน ถึงบ้านแล้วจ้า ใช้ก่อนแล้วก็นอน ร่างกายเต็มแล้ว ช่างเต็มแล้ว ตรรกะพร้อม เหลือแค่งานอย่างเดียว ไม่มีงานทำสักที มันหาได้หลังเที่ยงคืน ทุกเที่ยงคืนมันจะรีเซ็ต ต้องรอให้มันมืดก่อน โอเค เต็มแล้ว เต็มแล้ว เห็นปะ ไม่มีอยู่ดีอ่ะ จะได้เป็นนายพลไหมเนี่ย ชีวิตนี้ ฝึกไหวพริบดีกว่า เผื่อต้องใช้ เพราะจำไม่ได้เหมือนกันว่าใช้หรือเปล่า โทรเรียกแม่มดมาคุยดีกว่า Strange ขอไหวพริบให้เต็มก่อนเนาะ ไปชวนแม่มดคุย อ้าว ทำงานอีกเวรกรรม บินมาอีกแล้ว ตังค์ไม่มีจ่ายแล้วจ้า โอเคครับ เดี๋ยวพอดกันเพลินเพลิน พอด โอเคครับผม สวัสดี แล้วก็ สวัสดีทำไมวะเนี่ย <laughs> จูนสมองอ่ะ โอเคครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอจบ part นี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ใน part หน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าใครชอบหรือถูกใจก็รบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ